สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับไอเทมที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะคะ ใน map I Heart Land Music Tycoon นั่นเอง map นี้นะคะมีของแจกฟรีด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้มาทำภารกิจรับหูฟังกันบ้างนะ หูฟังสีแดงอันนี้สวยมากเลยนะบอกเลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็จะมีอานักร้องใช่ไหมมาคนหนึ่งที่เป็นผมสั้นๆนะคะ สีเขียวๆอ่ะเออก็มาทำดนตรีใช่ไหมคะ รอบนี้นะคะก็จะเป็นนักร้องอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาจะมาถ่ายทอดให้เราดูในแมปนี้นะคะ นั่นก็คือชาลีคนนี้นั่นเองนะคะ ก็ไอเทมที่จะเอาเข้ามานะคะ นั่นก็คือผมและสร้อยคออันนี้นั่นเองนะคะ จะเห็นว่าทรงผมนี่ก็จะคล้ายๆกับนักร้องเลย แล้วก็สร้อยคอก็จะเป็นชื่อชาลีเลยนะคะ ซึ่งสร้อยคอนะคะสะดุดตาพี่มากเลยนะคะ แต่ว่าแบบนี้นี่ตอนแรกนะไม่แจกของฟรีนะทุกคน จนแบบว่าโดนเรียกร้องนะคะว่าเอ้ยไม่มีของฟรีเลยไม่อยากเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยปล่อยของฟรีมาให้หนึ่งชิ้นนะคะ ไม่รู้ว่ามีโครงการหรือเปล่าหรือว่าโดนเรียกร้องกันแน่นะคะ ก็เลยเอามาเป็นของฟรีในเกมนี้นะ รอบนี้พี่ก็เลยหวั่นใจว่าจะทำมาเป็นของฟรีหรือเปล่านะคะ เพราะยังไม่มีการยืนยันนะคะ ว่าเป็นของฟรีนะ แต่ว่านะคะเขายังไม่มานะคะ เราก็จะต้องรอดูนะคะ ว่าจะมีไอเทมที่จะมาแจกอีกหรือเปล่านะคะ แบบนี้ก็เล่นเพลินดีนะทุกคน แต่ว่ามีของน้อยไปหน่อยสิ โอเค คลิปนี้นะคะ ก็จะมาแจ้งข่าวประมาณนี้เนาะ ก็ยังไม่รู้กำหนดนะคะ ว่าคอนเสิร์ตชาลีนะจะเริ่มวันไหนนะคะ แต่ว่าในป้ายเมื่อกี้นะคะ มันก็บอกว่าวันที่เก้าเดือนเก้าซึ่งผ่านไปแล้ว แล้วก็มีกำหนดก่อนที่จะเป็นนักร้องคนที่เป็นผมสีเขียวอีกนะ หรือว่าเขาเลื่อนก็ไม่รู้นะคะอ่ะเดี๋ยวถ้าเขาอัปเดตแล้วนะ แล้วถ้ามีของฟรีนะจะรีบมารายงานทันทีเลยนะคะ ถ้าไม่มีก็อดนะคะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า